ในกรุงเทพจะไม่พบเจอย่านที่มีชาวฟิลิปปินส์อาศัยอยู่ เพราะอยู่กันอย่างกระจัดกระจายทั่วทุกมุมเมือง และเข้ามาทำอาชีพหลากหลายในไทย ทั้งครู ผู้ช่วยพยาบาล นักร้อง หรืออาชีพที่ใช้ความเชี่ยวชาญอย่างวิศวกร และอีกหลายอาชีพตามบริษัทเอกชนและองค์กรต่างชาติต่างๆ แม้ชาวฟิลิปปินส์นะคะที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นชุมชน แต่มีสถานที่หนึ่งค่ะที่เขาจะต้องมารวมตัวกันอย่างแน่นอน สถานที่นี้ก็คือโบสถ์นั่นเอง เพราะไม่ว่าจะทำอาชีพใด สุดท้ายแล้วก็จะต้องมารวมตัวกันที่นี่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เนื่องจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชน หนึ่งร้อย ล้านคนในฟิลิปปินส์นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ชาวฟิลิปปินส์สามารถเข้าโบสถ์เพื่อร่วมพิธีทางศาสนา หรือที่เรียกกันว่าพิธีมิสซาเป็นภาษาอังกฤษ ตามโบสถ์คาทอลิกหลายแห่งทั่วกรุงเทพ และในบางจังหวัดของประเทศไทย แต่มีอยู่เพียงสถานที่เดียวที่มีการประกอบพิธีมิสซาเป็นภาษาตากาล็อกหรือภาษาฟิลิปปินส์ โบสถ์แม่พระองค์อุปถัมภ์บนถนนกรุงเทพกรีฑามีการใช้ภาษาตากาล็อกมาได้เจ็ดปีแล้ว ทำให้พอเข้าไปด้านในของโบสถ์ก็รู้สึกไม่แตกต่างจากการไปฟิลิปปินส์เลย คนที่นี่ก็คงคิดเช่นเดียวกัน ว่าที่นี่ทำให้ใกล้ชิดกับบ้านมากขึ้น How often do you meet other Filipino people?
As very often actually, because I also belong to a, a Catholic community, this Couple for Christ community, where we meet regularly every week. And then I meet uh, some more Filipinos uh, in this church every Sunday.
So would you say this is like a meeting place?
This is meeting place uh, of family, of friends, and uh, we call it kababayans, our fellow Filipinos, and also uh, some uh, uh, Filipino, uh, some, some Catholic that are not Filipinos who are also our friends.
For me, I, I meet every Sunday for this community. But for my other uh, group of friends, uh, we, we every day we can chat, we can video call, and I am in contact with, with my uh, friends. I got friends everywhere uh, in, in Bangkok. So it is not like uh, I am alone.
Because uh, myself, I am married to a Thai with three kids, and I am here uh, about thirty-three years already. I can speak Thai, yeah, because I needed Thai language in my work before.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Cebu still full of people. Why I would not say
บาทหลวงเทศน์เป็นภาษาตากาล็อกปนภาษาอังกฤษอยู่บ้าง ทั้งบทเพลงและบทอ่านก็เป็นภาษาตากาล็อก คนที่มาเข้าร่วมฟังมิสซาส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวฟิลิปปินส์ ปกติที่นี่มีผู้ร่วมมิสซาราว สองร้อย คน แต่สำหรับวันนี้มีมากกว่าปกติค่ะ
A small sound system with them. Some were just
วันนี้ตรงกับsinulog เทศกาลทางวัฒนธรรมและศาสนาที่จัดขึ้นในเมืองเซบูในเดือนมกราคม เทศกาลนี้มีทั้งการเดินขบวนพาเหรด และการแข่งขันทางการแสดง ที่มีทั้งสีสันและสร้างบรรยากาศอันคึกคักแต่หัวใจของเทศกาลsinulogก็คือองค์พระเยซูน้อย ที่ชาวฟิลิปปินส์นับถือตั้งแต่สมัยยุคอาณานิคมสเปน
ผู้นำของชาวสเปนเนี่ยก็ได้มอบพระรูปของพระเยซูองค์น้อยนี้ให้กับให้กับผู้นำนั้นนะเริ่มตรงนั้นทีนี้เมื่อครั้งหนึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนั่นคือสถานที่ที่อาศัยถูกไฟไหม้แต่ปรากฏว่าเมื่อผ่านไฟไหม้นั้นไปแล้วเมื่อไปขุดคุยว่าเออมีอะไรที่เหลือไปบ้างอะไรนี้ดูทรัพย์สินปรากฏว่าพบเจอพระเยซูองค์น้อยนี้ไม่ถูกไหม้ไม่ถูกไฟไหม้นะก็เลยเป็นที่มาของความศรัทธานะฮะแล้วก็การที่องค์น้อยเนี่ยพระเยซูองค์น้อยเนี่ยเป็นผู้ปกป้องพวกเขาก็ทำให้เขามีกำลังใจแล้วก็ที่สุดนั้นก็สืบทอดกันมาจนถึงเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ครบ ห้าร้อย ปีของการเป็นคริสตชนของฟิลิปปินส์
ชาวฟิลิปปินส์จะนำรูปปั้นซันโตนินโยหรือพระเยซูองค์น้อยที่มีเก็บไว้อยู่ตามทุกบ้านมาที่โบสถ์ด้วย
We're here to celebrate the, the Sinulog Festival, uh, where I'm holding Senor Santo Niño.
Sinulog Festival.
Yes, we have to dance for it with the music.
Yes.
Sinulog, siya gitugkusog.
Pit Senior.
Yes, okay. Senor.
<laughs> Pit Senior.
หลังพิธีมิสซาสิ้นสุดลงก็มีการเดินแห่ในบริเวณรอบๆโบสถ์โดยมีการจุดเทียนและเดินพร้อมรูปปั้นวันนี้ก็ตรงกับวันสำคัญนะคะของที่นี่มีการแห่องค์พระเยซูหรือว่าองค์ซันโตนิโญให้ตรงกับเทศกาลในเซบูฟิลิปปินส์ด้วยค่ะนายจอห์นอยู่ในเมืองไทยได้ สิบเอ็ด ปีแล้ว ปัจจุบันทำงานอยู่ในบริษัทไทยฝ่ายพัฒนาธุรกิจ เขาบอกว่าเขาเจอเพื่อนๆชาวฟิลิปปินส์คนอื่น สัปดาห์ละ สาม ครั้ง รวมถึงการมาโบสถ์เป็นประจำ
Wow. Is that very close knit
It's really quite close-knit community.
community?
I think it's almost the same in the Philippines when we are here.
Do you help each other? What what aspect?
Yeah, in many times we firstly because of the uh, religious nature of the community, so we help each other spiritually, we pray for each other, and at the same time we help each other when in times of uh, if they have some need some help, some information, or if uh, there's also some financial support that we could provide. Basically, they just ask and we try our best to help them.
มันก็เหมือนทั่วๆไปนะเวลาเวลาคนต่างชาติเนี่ยมาอยู่เมืองหนึ่งที่ใดในโลกอะไรเนี่ยมันก็ย่อมมีการชุมนุมกันนะรู้สึกอบอุ่นเมื่อเจอพวกเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ฉันใดก็ฉันนั้นนะในเมืองไทยก็เหมือนกันมันก็เวลามาเจอเจอกันมันก็รู้สึกว่าการคุยกันนี่สนิทการคุยกันนี่ก็มีความสุขอะไรต่างๆรู้สึกอบอุ่นลืมลืมบ้านไปบ้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันก็พูดคำหนึ่งมันก็รู้แล้วว่าความหมายคืออะไรไม่ต้องไม่ต้องเครียดหรือว่า <laughs> ตื่นเต้นอะไรอย่างนี้
เมื่อจบพิธีทางโบสถ์ทั้งหมดก็เป็นเวลาของการสังสรรค์และพบปะกันระหว่างหมู่เพื่อน มีอาหารค่ำง่ายๆที่นำมาทานร่วมกัน ทั้งอาหารมื้อหลักและขนมหวานที่ขาดไม่ได้ในการสังสรรค์ทุกครั้ง ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของกันและกัน แม้จะห่างจากบ้านเกิด แต่โบสถ์ก็เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจ และความศรัทธาของชาวฟิลิปปินส์ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย